สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้องมายด์ ภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผล หนึ่งในแกนนำกลุ่มราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เธอกำลังเป็นที่สนใจของใครหลายๆคน อาจเพราะด้วยบุคลิกท่าทางที่ดูมั่นใจ การพูดจาที่ฉะฉานชัดเจน เป็นแกนนำในการปราศัยของกลุ่มราษฎรอย่างเข้มแข็งมาหลายต่อหลายครั้ง ถึงแม้ว่าเธอจะมีคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินติดตัวอยู่ แล้วแถมยังโดนจับกุมในข้อหาดังกล่าว แต่เธอก็ได้รับการปล่อยตัว เนื่องจากเธอยังเป็นเยาวชนและยังศึกษาอยู่ สำหรับคลิปนี้ผมจะเล่าประวัติของน้องมายด์ให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับว่า เธอเป็นใครมาจากไหน มีความสนใจในเรื่องการเมือง และเข้ามาเป็นหนึ่งในแกนนำกลุ่มราษฎร สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้อย่างไร มายด์ หรือนางสาวภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผล ปัจจุบันมีอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นนักศึกษาสาขาวิศวกรรมโยธา ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร คุณพ่อเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ส่วนคุณแม่ประกอบอาชีพค้าขาย ความสนใจทางการเมืองของน้องมายด์เกิดขึ้นหนึ่งปี หลังการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ได้เกิดเหตุการณ์การจับกุมนักศึกษา และนักกิจกรรมการเมือง หน้าหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพ ที่จัดกิจกรรมครบรอบหนึ่งปี รัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพการจับกุมนักศึกษา และนักกิจกรรมการเมืองในครั้งนั้น ทำให้คำถามผุดขึ้นในหัวของน้องมายว่า ในฐานะคนไทย มีสิทธิเสรีภาพแค่ไหน และประชาชนอย่างเธอมีอำนาจอะไรบ้างในประเทศนี้ มายปรากฏตัวครั้งแรกๆ ในการชุมนุมแฟลชม็อบ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในนามของกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตย หลังจากนั้นเธอก็มีบทบาทร่วมกับเครือข่ายหลายกลุ่มของนักศึกษาที่เรียกร้องประชาธิปไตย ทั้งกิจกรรมชุมนุม รวมไปถึงกิจกรรมเสวนาต่างๆ จนกระทั่งเมื่อมีการก่อตั้งคณะประชาชนปลดแอก มายก็เป็นหนึ่งในแกนนำชุดแรกๆ ในการจัดชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่คณะราษฎรได้จัดชุมนุมใหญ่ ซึ่งมายก็เป็นหนึ่งในแนวร่วมการชุมนุมครั้งนั้น แล้วรัฐบาลก็ได้ประกาศพรกฉุกเฉิน ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ในวันดังกล่าวก็ยังมีการชุมนุมของคณะราษฎรอยู่ ซึ่งทำให้มายต้องมีหมายจับครั้งแรกในชีวิต ในความผิดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน จนในที่สุดเธอก็ได้ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบราวสิบนาย แสดงตัวเข้าจับกุมที่ร้านกาแฟย่านราชวิถี เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากเสร็จสิ้นการนำมวลชนหลายพันคน เคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปยังทำเนียบรัฐบาล เพื่อกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ลาออก มายกล่าวว่าการจับกุมครั้งนี้ไม่ได้ทำให้หนูกลัว เพราะบอกได้เลยว่าการจับกุมครั้งนี้ไม่ชอบธรรม เพราะพวกเขามาบุกจับหนูยามวิกาล การจับกุมแบบนี้จะต้องมีการแก้ไข ไม่สมควรที่จะต้องมีใครมาถูกกระทำแบบนี้อีก เรารู้ว่านี่เป็นเกมของรัฐบาลที่จะตัดทอนกำลังของเรา มายกล่าวกับผู้สื่อข่าวก่อนถูกตำรวจนำตัวขึ้นรถไป จากนั้นตำรวจได้นำตัวขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลแขวงปทุมวัน แต่ศาลแขวงปทุมวันได้ยกคำร้องขอฝากขัง และอนุญาตให้ประกันตัวในวงเงิน สองหมื่น บาท เนื่องจากยังเป็นนักศึกษา จึงยังไม่ต้องวางเงินประกัน เมื่อผิดสัญญาประกันจึงจะจ่ายค่าปรับ การถูกจับกุมโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐในครั้งนี้ เป็นคดีแรกในชีวิตของน้องมาย แต่เธอก็ยังยืนยันว่าจะเดินหน้าเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อไป จนกว่าประชาธิปไตยจะเป็นของประชาชน ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับเส้นทางของน้องมาย ภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผล นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอีกหนึ่งคน ใครที่สนใจอยากติดตามเรื่องราวของเธอ ก็สามารถไปติดตามเธอผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผล มาย กันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนื้อหาภายในคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ